ครับสวัสดีชาว FIFA Online 3ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาเจอผมนะครับผม MiTyEsCaRaMeL ครับ วันนี้เราจะมาทำการเปิดการ์ดนะครับที่ผมได้จากการอัพเลเวล 50 ครับผม จากผู้จัดการที่ 2 ของผมนะครับ เรามาดูครับว่าจะได้อะไรนะครับผม นี่ผมยังไม่ได้เปิดรับรางวัลนะครับ คือ level up เสร็จปุ๊บก็มาเปิดกันสดๆเลยครับ เราไปรับรางวัลกันก่อนครับ ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้าขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีคำหยาบก็ขออภัยในคำหยาบ ล่วงหน้าด้วยนะครับผมโอเค นะฮะ นี่ตอนนี้ผมก็กำลังแพร่ภาพสดก็ต้องขออภัยนะ ที่ผมก็พูดไปมั่วๆฮะไม่ต้องอะไรมากครับโอเค เรามารับรางวัลกัน เรียบร้อยหอยเสียบครับผม top 3ฮะทุกปีนะฮะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ปีไหนครับผมก็ ขอปี ไหนดีว่าดูว่ามีปีไหนบ้าง เอาปี 11แล้วกันครับ ปี 11 มา top 3 ปี 2011 ครับเปิดมาครับ โผล่ โอ้โหได้ top 3 ปี 2011 จริงๆครับ โอ้โห สมใจสมพรปากครับ เรามาเปิดการ์ดขยะกันก่อนดีกว่าครับก่อนที่จะเปิด top 3 นะฮะ มันเปิดการ์ดขยะกันก่อนคลิปนี้น่าจะยาวๆครับน่าจะยาวไปเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปดู ID ไปดูผู้จัดการหลักกันนะครับว่ามีอะไรให้เปิดบ้างนะฮะ การ์ดพวกนี้ผมก็ไม่อยากจะสนใจดีกว่าครับการ์ดขยะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้หมดรีบๆเปิดให้หมดแล้วก็ไปเปิดในผู้จัดการหลักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พูดวกไปวนมาโอ้กด โพล เวลิตันบวก2นะครับ นี่ครับเบส100บวก2 1บวก5นะฮะคละบีครับโพล โอ้โหแต่ละตัวครับแจ่มแมวแจวเรือจริงๆครับ เวอร์เบสท็อป30 08ครับผม ยาวครับ ใบแรกแอชลีโค ใบที่2เดียโก้ ใบที่3เดียโก้เดียโก้มา2ใบ เยดโดไป top 3ครับ ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องพูดมากซาลาตันครับเราเอาซาลาตันไว้ล่างสุดฮะเพราะมันจะออกตัวล่างๆครับผมรู้ครับ ซาลาตันมาปุ๊บเรียบร้อยฮะไอโดฮะโอ้โหกากสุดเลยฮะ7 ล้าน โอ้ช่างแม่งครับ โอเคเราไปขายกันก่อน โอ้ก็ได้ไม่เท่าไหร่นะฮะ ผมอยากได้เยอะกว่านี้นะแต่ได้แค่โดก็ ไม่เป็นไรครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะฮะ โอเคเราก็ขายไป ขายไปขายไป โอเคเรียบร้อยครับ เราไปเปิดผู้จัดการอีกผู้จัดการนึงครับเป็นผู้จัดการหลักครับผม ไปครับ นี่ครับผู้จัดการหลัก MiTyEsCaRaMeL มากครับผม คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากแค่มาเปิดการ์ดครับ ตีบวกไว้ติดตามต่อใน EP หน้าแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้ก็ ผมอยากจะบอกว่า Subscribe ครับ ตอนนี้ก็ 50 Subscribe แล้วนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมานะฮะ ก็อยากให้ช่วยติดตามผลงานกันต่อไปนะครับ ก็จะมีผลงานออกเรื่อยๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับที่กด Subscribe นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดเนี่ย top 50 บวก World Legend ฮะ ไป ปุ๊บ มาโครอยฮะ โอเค ถ้างั้นคลิปนี้ผมก็แค่นี้แล้วกันนะฮะ ก็ก่อนจะจากไปนะครับ ก็ ทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe นะฮะ แล้วก็กดไลค์นะฮะ แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ อย่าลืมนะครับ Subscribe ครับ อันนี้ผมขอนะฮะ Subscribe นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างนะครับ 50 Subscribe แล้วนะครับ ตอนนี้ครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะฮะ ก็มัน ก็ 50 Subscribe ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผมนะฮะ ก็อยากให้ติดตามกันเรื่อยๆครับผม นะครับสำหรับแค่นี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ